ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาวิทยาลัยเทคนิคสระบุรี สวัสดีครับ รายงานผลการดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนที่ หนึ่ง การรายงานข้อมูลการดำเนินงานในระบบออนไลน์ที่ บิ๊ก ดอท นวมินทร์ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่ง รายงานการปฏิบัติงานการส่งเสริมศักยภาพการเป็นผู้ประกอบการอาชีวศึกษา หนึ่ง ข้อมูลของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา สอง ข้อมูลงบประมาณที่ได้รับ สาม ข้อมูลผู้เข้ารับการอบรมเพื่อส่งเสริมศักยภาพการเป็นผู้ประกอบการ สี่ ข้อมูลธุรกิจที่ได้ดำเนินการหลังจากได้รับการส่งเสริมศักยภาพการเป็นผู้ประกอบการแล้ว ห้า ข้อมูลธุรกิจที่ได้ดำเนินงานต่อเนื่องจากปีก่อน หก ข้อมูลธุรกิจของผู้สำเร็จการศึกษาที่ผ่านกระบวนการการบ่มเพาะ ผู้บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาที่สามารถดำรงอยู่ได้อย่างยั่งยืน ส่วนที่สอง เอกสาร หลักฐาน ร่องรอย การดำเนินงาน ตอนที่หนึ่ง ศักยภาพศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ตัวบ่งชี้ที่หนึ่ง สำนักงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา หนึ่ง มีสำนักงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาที่ตั้งอยู่ในทำเลที่เหมาะสม เป็นสัดส่วนและสามารถติดต่อได้สะดวก สอง มีป้ายสำนักงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาที่ถาวรและมีรายละเอียดครบถ้วนตามแบบที่กำหนด สาม มีแผนภูมิตามโครงสร้างการบริหารงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาที่มีรูปภาพ ตำแหน่งที่รับผิดชอบ ติดแสดงไว้อย่างชัดเจน สี่ มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการครบถ้วนตามโครงสร้างศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ระบุหน้าที่ปฏิบัติงานในปีการศึกษาที่ได้รับการประเมิน ห้า มีความพร้อมด้านวัสดุอุปกรณ์ ครุภัณฑ์ พื้นที่บริการให้คำปรึกษา มุมวิชาการ ในการให้บริการของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ตัวบ่งชี้ที่สอง การบริหารงานของหัวหน้างานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา หนึ่ง มีแผนปฏิบัติการรายงานประจำปีของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ซึ่งจัดทำเป็นรูปเล่มและได้รับการอนุมัติจากผู้อำนวยการสถานศึกษาแล้ว สอง มีปฏิทินการปฏิบัติงานประจำปีของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา แสดงไว้ในศูนย์บ่มเพาะอย่างชัดเจน สาม มีรายงานสรุปผลการดำเนินงานนำเสนอผู้บริหารโดยหัวหน้างานศูนย์บ่มเพาะ ประกอบด้วย แผนปฏิบัติงานสรุปผลการดำเนินงานบ่มเพาะ การดำเนินธุรกิจของผู้เรียนรายการนิเทศ และสรุปผลการใช้ศูนย์บ่มเพาะเป็นแหล่งเรียนรู้ สี่ มีการเผยแพร่ผลการดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ด้วยช่องทางที่หลากหลายจำนวนไม่น้อยกว่า สาม ช่องทาง ห้า มีการประเมินความพึงพอใจของผู้รับบริการศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ตัวบ่งชี้ที่สาม การสนับสนุนของผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง ผู้บริหารสถานศึกษามีการกำหนดพัฒนาศักยภาพศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา และผู้เรียนไว้ในมาตรฐานการอาชีวศึกษาของสถานศึกษา สอง ผู้บริหารสถานศึกษามีการกำหนดโครงสร้างพัฒนาศักยภาพศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา และผู้เรียนไว้ในแผนพัฒนาสถานศึกษา หรือแผนปฏิบัติราชการประจำปี สาม ผู้บริหารสถานศึกษามีการประชุมชี้แจงเกี่ยวกับการพัฒนาศักยภาพศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา โดยมีหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับการประชุมครบถ้วน สี่ ผู้บริหารสถานศึกษาสนับสนุนให้ส่งแผนธุรกิจเข้าร่วมประกวด หรือแข่งขันทักษะในเวทีต่างๆ ทั้งในระดับจังหวัด ระดับภาค ระดับชาติ ของปีการศึกษาที่ได้รับการประเมิน โดยมีหลักฐานหนังสือนำส่ง ใบสมัคร รูปภาพ กิตติบัตร รางวัล ห้า ผู้บริหารสถานศึกษาสนับสนุนให้มีการรวบรวมข้อมูลผู้เรียนที่ผ่านการบ่มเพาะและสำเร็จการศึกษาแล้วที่เป็นเจ้าของธุรกิจ ซึ่งข้อมูลประกอบด้วยรายชื่อผู้ประกอบการ ลักษณะธุรกิจ สถานที่ตั้ง รูปภาพ มีการเผยแพร่ข้อมูลทางเว็บไซต์ของสถานศึกษา ตอนที่สอง การดำเนินการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนและครูที่ปรึกษาธุรกิจ หรือครูที่เกี่ยวข้องในสถานศึกษาอาชีวศึกษา ตัวบ่งชี้ที่หนึ่ง การพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านการฝึกอบรม หนึ่ง มีโครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านการฝึกอบรม การสร้างจิตสำนึกการเป็นผู้ประกอบการและการเขียนแผนธุรกิจ ที่ผู้บริหารได้รับการอนุมัติแล้ว สอง มีคำสั่งคณะกรรมการดำเนินการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านการฝึกอบรม สาม มีการประชุมและหลักฐานการประชุมโดยมีหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับการประชุมครบถ้วนสมบูรณ์ สี่ มีหนังสือเชิญวิทยากรและหนังสือขอบคุณ ห้า มีการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานเพื่อสร้างความตระหนักในการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน มีหลักฐานการจัดอบรมตามโครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน เจ็ด มีหลักฐานการเข้ารับการฝึกอบรมตามโครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน แปด มีแผนธุรกิจการฝึกอบรมตามโครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน เก้า มีเครื่องมือในการประเมินความพึงพอใจพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านการฝึกอบรม สร้างจิตสำนึกในการเป็นผู้ประกอบการและการเขียนแผนธุรกิจ สิบ มีรายงานสรุปผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนเป็นรูปเล่มตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ ตัวบ่งชี้ที่สอง การพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านการศึกษาดูงานที่สอดคล้องกับธุรกิจ หนึ่ง มีโครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านการศึกษาดูงานที่ผู้บริหารได้อนุมัติแล้ว และคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านการศึกษาดูงาน สอง มีหลักฐานการติดต่อประสานงานเพื่อเข้าศึกษาดูงานที่สอดคล้องกับธุรกิจประกอบด้วย หนังสือขออนุญาตเข้าศึกษาดูงาน บันทึกข้อความหนังสือขออนุญาตนำผู้เรียนไปดูงาน หนังสือตอบรับจากสถานประกอบการ หรือหนังสือขอบคุณจากสถานประกอบการที่ให้ความอนุเคราะห์ สาม มีหลักฐานการเข้าศึกษาดูงานประกอบด้วยลายมือชื่อผู้เข้าศึกษาดูงาน รูปภาพกิจกรรม และบันทึกความรู้ที่ได้รับจากการศึกษาดูงานของผู้ศึกษาดูงาน สี่ มีเครื่องมือในการประเมินความพึงพอใจในการดำเนินงานศึกษาดูงานที่ชัดเจน ห้า มีการรายงานสรุปผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านการศึกษาดูงาน ตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ เป็นรูปเล่ม ตัวบ่งชี้ที่สาม การประเมินคุณภาพและความเป็นไปได้ของแผนธุรกิจ หนึ่ง มีหนังสือเชิญบุคลากรภายนอกไม่น้อยกว่า สอง คน และภายในสถานศึกษาไม่น้อยกว่า หนึ่ง คน เพื่อร่วมเป็นคณะกรรมการประเมินคัดเลือกแผนธุรกิจ สอง มีการดำเนินการประเมินคัดเลือกแผนธุรกิจโดยพิจารณาจากใบลงชื่อปฏิบัติงานของคณะกรรมการและผู้นำเสนอแผนธุรกิจพร้อมรูปภาพการประเมินความพึงพอใจ สาม มีเกณฑ์การประเมินแผนธุรกิจที่ชัดเจน สี่ มีร่องรอยการให้คะแนนการประเมินแผนธุรกิจ จำนวนแผนธุรกิจที่มีความเป็นไปได้มีจำนวนสามธุรกิจ ได้แก่ หนึ่ง Cafe at เอส บี ที สอง รับสกรีน เอส บี ที สาม Coffee Teapot Minimal ตัวบ่งชี้ที่สี่ การส่งเสริมการประกอบธุรกิจ ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการวิทยาลัยเทคนิคสระบุรี ในปัจจุบันนั้น ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาวิทยาลัยเทคนิคสระบุรี ได้มีโครงการใหม่ คือต่อยอดจาก Teapot Minimal ได้แก่ หนึ่ง แผนธุรกิจ Coffee Teapot Minimal งบประมาณ สามพัน บาท และมีโครงการใหม่จำนวน สอง โครงการ ได้แก่ หนึ่ง แผนธุรกิจ Cafe at เอส บี ที งบประมาณ สองหมื่น บาท สอง แผนธุรกิจรับสกรีน เอส บี ที งบประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาท และมีโครงการเดิม หนึ่ง โครงการ ได้แก่ หนึ่ง แผนธุรกิจร้านถ่ายเอกสารและเครื่องเขียน งบประมาณ ห้าพัน บาท และนี่คือธุรกิจ Cafe at เอส บี ที ธุรกิจรับสกรีน เอส บี ที ธุรกิจร้านเครื่องเขียนและถ่ายเอกสาร ตัวบ่งชี้ที่เจ็ด การใช้ธุรกิจในสถานศึกษาเป็นแหล่งเรียนรู้และการพัฒนาศักยภาพครูที่ปรึกษาธุรกิจหรือครูที่เกี่ยวข้อง หัวหน้าศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาวิทยาลัยเทคนิคสระบุรี ได้มีการเข้ารับการฝึกอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพครูผู้สร้างนวัตกรรม ภายใต้หลักสูตรสเต็ม ตอนที่สาม ผลสัมฤทธิ์ของการบ่มเพาะผู้เรียนและการดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ตัวบ่งชี้ที่หนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ของการบ่มเพาะผู้เรียนและการดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ในปัจจุบัน ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ได้มีผู้เรียนที่สำเร็จการศึกษาไปแล้ว และผ่านการบ่มเพาะของธุรกิจเปิดเป็นธุรกิจส่วนตัวของตัวเองในนามสนุกกี้ ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาวิทยาลัยเทคนิคสระบุรี จะนำนโยบายในการส่งเสริมให้เกิดผู้ประกอบการใหม่เพิ่มขึ้น เพื่อเป็นรากฐานสำคัญทางเศรษฐกิจ อันนำไปสู่การพัฒนาด้านต่างๆของประเทศ โดยเร่งรัดการดำเนินการที่เกี่ยวข้อง ทั้งในองค์กร ภาครัฐ และเอกชน เพื่อขับเคลื่อนนโยบายให้เป็นรูปธรรม และมีความเป็นไปได้ ในการต่อยอดไปสู่เชิงพาณิชย์อย่างเต็มรูปแบบ เรามุ่งมั่นจะพัฒนา ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาวิทยาลัยเทคนิคสระบุรี ให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนและสังคมต่อไป
บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคนิคสระบุรี